สวัสดีครับพี่ครับ เบื้องต้นนะครับจะมาแนะนำการเล่น หุ่นยนต์ไดโบเคนตัวนี้รวมร่างกันกะฐานทัพอวกาศของโบเคนเจอร์ มันเป็นอาณาจักรเดียวกันนะครับ สามารถนำมารวมเล่นกันได้ ในส่วนของบริเวณ ตรงนี้นะครับจะเห็นขอบสีดำของมันทั้งสองข้าง เราสามารถเอามันวางในแนวนอน แล้วก็เอามาล็อกขา ของหุ่นได้ เป็นการเคลื่อนที่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยครับจะยืนอยู่นี้มันจะล็อกขาพอดีกัน จะล็อกขาพอดี เนี่ยครับอย่างนี้ครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเราก็สามารถปรับแต่ง ยานรบนะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้ รวมไปถึง แบบนี้ก็ได้ครับ อยู่ที่เราดีไซน์ครับ เล่นได้หมด รวมไปถึง เราเอาแขนตัวนี้ มาเปลี่ยนฝั่งนี้ ให้กลายเป็นรถ พร้อมผจญภัยก็ได้ด้วย นี่ครับ นี่ครับ หรือแบบนี้ครับ นี่ก็มาแปะไว้ แบบนี้ก็ได้ครับหล่อๆเท่ๆ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ